วันนี้มาแนะนำเพจเติมเกมที่เปิดให้บริการมากกว่า8ปีนะครับเพื่อนๆ ทางร้านจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย เข้า Facebook แล้วพิมพ์ไปได้เลยนะครับ เจน้ำการค้าเพื่อนๆ เติมเร็ว เติมไว โอนเข้าบัญชีบริษัท หายห่วงเรื่องการ refund ถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับ 30% นะเพื่อนๆ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็วันนี้กลับมาอยู่กับเกม lastwar นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆผมจะมาแนะนำในส่วนของการอัพจุดนะครับอาวุธเพื่อนๆสำหรับมือใหม่นะครับเพื่อนๆว่าเฮ้ยการอัพจุดอาวุธคืออะไร แล้วก็การอัปเกรดอาวุธให้โหดๆนะครับจนไปถึงอาวุธแดงต้องทำอย่างไรบ้าง เรื่องของเรื่องเลยนะครับก็มาจากท่านปันปันนะครับสอบถามมาว่าอัพเม็ดอาวุธอย่างไรได้บ้างนะครับผมก็เลย ขออนุญาตทำคลิปนี้เลยนะครับผมว่าผมน่าจะตอบไม่เคลียร์สักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวมาดูในคลิปเลยเพื่อนๆนะครับก่อนอื่นเลยเพื่อนๆผมขอบอก เริ่มต้นแบบนี้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่สำคัญนะครับคืออะไรเพื่อนๆในการอัปเกรดอาวุธนะครับหนึ่งเลย คือทองคำของเพื่อนๆนี่แหละ ทองคำสำคัญมากในการอัพอาวุธนะครับเพราะว่ามันใช้ปริมาณที่เยอะจริงๆนะครับ ถัดมาอีกอันนึงคือเจ้านี่ นี่ครับเพื่อนๆหินตีบวกนั่นเองนะครับหินตีบวกตัวนี้ก็สำคัญนะครับส่วนอีกอันนึงนะครับเพื่อนๆคืออะไร คือ วัสดุอุปกรณ์สีทองนะครับตัวเนี้ยครับมันจะหายากในช่วงตอนเริ่มเกมนะเพื่อนๆผมขอบอกแบบนี้นะครับซึ่งหลังๆเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถหาได้ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ หาได้เยอะเลยนะครับจนทองเพื่อนๆเนี่ยไม่พอนะครับแตกต่างจากช่วงแรกๆนะเพื่อนๆโอเคดังนั้นก็ลอง จัดลำดับความสำคัญของอุปกรณ์หลังต่างๆให้ดีนะครับ เทคนิคอีกอันนึงนะครับเพื่อนๆที่ผมอยากจะมาแนะนำนะครับสำหรับส่วนตัวของผมนะครับคืออะไรเพื่อนๆคือนี่ การแยกส่วนอุปกรณ์นะครับถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยมีอุปกรณ์สีทองครบทั้งทีมหนึ่งของเพื่อนๆแล้วนะครับผมแนะนำแบบนี้นะครับเพื่อนๆอย่าหลงผิดไปอัปเกรดเจ้าอุปกรณ์สีม่วงเลยนะครับ เพราะอะไรเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเพื่อนๆอัปเกรดอุปกรณ์สีม่วงนะครับยกตัวอย่าง
ไม่ใช่ทุกคนจะเป็นตำนานได้
ผมอัปเกรดอุปกรณ์สีม่วงเนี่ยผมก็ต้องใช้ในส่วนของทองคำถูกต้องไหมครับแล้วก็หินตีบวก ดังนั้นเพื่อนๆเอาทองคำกับหินตีบวกเนี่ยไปลงกับอุปกรณ์สีทองเท่านั้นย้ำแบบนี้นะเพื่อนๆเพราะว่าถ้าเพื่อนๆเผลอไปอัพสีม่วงเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆจะรู้สึกเสียดายนิดหน่อยต่อให้มันสามารถเอาหินตีบวกกลับคืนมาได้ก็เถอะนะครับแต่ว่ามันจะไม่สามารถเอาทองคำเพื่อนๆกลับมาได้นะครับเป็นแบบนี้
ผู้บัญชาการ
นี่เพื่อนๆ
เรามาแข่งกันไหม
ผมมีการอัปเกรดเจ้าปืนเนี่ยสีม่วงเป็นเลเวล 20 แล้วนะครับ ผมขอถอดก่อน แล้วผมไปล้างคืน แยกส่วน เนี่ยครับ สามารถเอาหินตีบวกกับวัสดุอุปกรณ์กลับมาได้ก็จริง แต่ว่าทองคำที่เพื่อนๆ ใช้ไปแล้วเนี่ยจะไม่สามารถเอากลับคืนมาได้ โอเค ดังนั้นผมก็เลยแนะนำแบบนี้
มาฝึกกับฉันสิ
ว่า ไม่ควรจะเอาหินตีบวกกับทองคำเนี่ยไปอัพเจ้า หินสีม่วง อุปกรณ์สีม่วงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับผู้เล่นนะครับ ถ้าเกิดผู้เล่นมีงบเยอะก็สามารถอัดได้ แต่ผมแนะนำแบบนี้ มาดูกันเพื่อนๆว่าในการอัปเกรดอุปกรณ์เนี่ยให้เป็นวัสดุอุปกรณ์สีแดงเนี่ย ทำอย่างไรได้บ้าง 1เลยครับเพื่อนๆ คือเพื่อนๆต้อง ผลิตอุปกรณ์สีทองก่อนโดยใช้วัสดุเนี่ย750นะครับ ผลิตออกมาให้ได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมขออนุญาตแยกส่วน อุปกรณ์ทั้งหมดทิ้งเลยนะครับ ผมจะแยกส่วนอุปกรณ์สีม่วงทิ้งด้วยเช่นเดียวกัน นะครับ เพื่อที่จะวัสดุอุปกรณ์มา แล้วก็สั่งเคาะไปเลย ให้มีวัสดุอุปกรณ์เยอะๆก่อนนะครับ เริ่มต้นเลยครับเพื่อนๆเพื่อนๆสร้างจาก โรงงานอุปกรณ์นะครับ ก่อนต้องมีเลเวล 20 นะครับ แล้วก็สร้างขึ้นมาเป็นสีทองก่อน
ไม่มีใครหยุดฉันได้ทั้งนั้น
ดังนั้นอุปกรณ์ เพื่อนๆจะเป็นแบบนี้นะครับเลเวล 0นะครับ เพื่อนๆก็จะไล่ตีบวกไปเรื่อยๆ ตีบวกไปเรื่อยๆ ตีบวกไปเรื่อยๆ ถึงเลเวล 25 นะครับ แล้วก็ตีบวกไปจนถึงเลเวล 40 มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ สิ่งสำคัญอีกอันนึงคืออะไรเพื่อนๆ คือเวลาการตีบวกเนี่ยผมแนะนำให้ตีทีละ 10 เลเวลนะครับ ขึ้นอยู่กับหินตีบวกเพื่อนๆ แล้วก็ทองคำนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันขึ้นทีละ 10 เลเวลเนี่ยมันจะได้โบนัสพิเศษ เช่น ตัวเนี่ยครับ อย่างชิปนะเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอัพมา 10 เลเวลที่ 10 เพื่อนๆ ก็จะได้โจมตีฮีโร่บวกอีก 250 เป็นต้น นะครับ ก็จะมี buff พิเศษเพิ่มเติมขึ้นมา หลังจากเพื่อนๆเนี่ยอัพจากเลเวล 0 แล้วนะเพื่อนๆ ไปเป็นเลเวล 40 แล้วนะครับ ค่อยๆอัพไปเรื่อยๆ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นทั้งหมดจุดเนี่ย ให้เพื่อนๆทั้งหมด 5 จุดด้วยกัน นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆจะต้องทำการเลื่อนยศให้เป็น 1 ดาวก่อน ทำอย่างไรเพื่อนๆก็เลื่อนยศเลยนะครับ ซึ่งมันไม่ได้เลื่อนยศง่ายๆนะเพื่อนๆ มันจะต้องอัพพวกเนี่ยอีกทั้งหมด 4 ครั้งถึงจะเลื่อนยศได้ แบบนี้เป็นต้นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ เลื่อนยศนะครับ อย่าง ไปเป็นเลเวล1ดาวนะเพื่อนๆ จะต้องใช้ทองทั้งหมด 23.5M โดยประมาณนะครับ แล้วก็หินตีบวกอีกประมาณ 12,000 นะครับ แล้วก็อุปกรณ์สีทองอีก 150 นะครับ ก็อัพไปเลยเพื่อนๆ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง 4 ครั้ง ทองหมดนะเพื่อนๆ บอกแล้วทองมันหายากจริงๆ 4 ครั้ง ยังอัพไม่ได้เพื่อนๆ เพื่อนๆจะต้องใช้พิมพ์เขียวเนี่ย เจ้าพิมพ์เขียวอีก 5 อันด้วยนะครับ ในการ อัพอุปกรณ์สีทองเลเวล 40 ให้เป็น 1 ดาวเพื่อนๆ แบบนี้ นะครับ ซึ่ง เวลาที่จะอัพเนี่ยเพื่อนๆ ขณะที่เราอัพขั้นเลเวลไปเรื่อยๆเนี่ย จนกว่าจะถึง 1 ดาว หรือว่าขึ้นดาวต่างๆนะครับ พอเวลาขึ้นดาวปุ๊บ มันจะมี buff พิเศษให้แบบนี้ เนี่ย อย่างเช่นเรดาร์นะเพื่อนๆ ถ้าขึ้น 1 ดาวก็จะได้ป้องกันฮีโร่ เพิ่มขึ้นอย่างเยอะเลย ตาม status ด้านล่างที่เพิ่มที่เขาแจ้งมานะครับ ดังนั้นเนี่ยการอัพ 1 ดาวเนี่ยมีผลมหาศาล นะเพื่อนๆ โอเค หลังจากที่เพื่อนๆอัพเป็น 1 ดาวเรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีพิมพ์เขียวนะครับ ก็อัพไปได้เลยนะครับ ซึ่งพออัพเป็น 1 ดาวเสร็จนะครับ ต้องการจะอัพเป็น 2 ดาวนะครับ เพื่อนๆก็ต้องอัพแบบนี้อีก 4 ครั้งนะครับ 1 2 3 4 แล้วก็ใช้พิมพ์เขียวอีก 10 อันนะเพื่อนๆ เป็น 2 ดาวแล้วนะ จาก 2 เป็น 3 นะครับ ก็ทำแบบเดียวกันนะครับ แล้วก็ใช้พิมพ์เขียวอีก 15 อันนะเพื่อนๆ มันจะขึ้นทีละ 5 นะครับ ตอนนี้เป็น 3 ดาวเรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆ พอ 3 ดาวเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอไปตัวนี้แล้วกัน
ตามหาถูกคนแล้วล่ะ
พอ 3 ดาวเสร็จแล้วนะเพื่อนๆ เพื่อนๆก็ต้องอัพอีก 4 ครั้งนะครับ แล้วก็ใช้พิมพ์เขียวอีก 20 อันนะเพื่อนๆ จนเป็น 4 ดาวนะครับ พอ 4 ดาวเสร็จไม่พอนะเพื่อนๆ จะต้องอัพเป็นปืนแดงแล้ว พอ 5 ดาวแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นปืนแดงนะเพื่อนๆ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เนี่ยเพื่อนๆ เพื่อนๆจะต้องอัพอีก 4 ครั้งนะครับ พอ 4 ครั้งเสร็จปุ๊บ มันไม่ได้ใช้พิมพ์เขียวแล้วนะครับ มันจะต้องใช้พิมพ์แดง 10 อัน นะครับ พอใช้พิมพ์แดงปุ๊บ มันก็จะเป็น 5 ดาว แล้วก็จะเปลี่ยนจากปืนสีส้มเป็นปืนสีแดง โดยบวก status อย่างโหดเลย นะครับ เนี่ยครับ ผมยังไม่ปลดล็อกนะเพื่อนๆ คือ บวก status damage เพิ่มขึ้นเมื่อถูกยับยั้งนะครับ อีก 10% อย่างโหดนะครับ เอาง่ายๆเลย ถ้าเกิดเปลี่ยนเป็นปืนแดงเมื่อไหร่นะครับ พลังเพื่อนๆจะเพิ่มขึ้นมหาศาล อย่างโหด นะครับโอเคเดี๋ยวขอสรุปก่อนนะครับ จาก ตอนแรกนะครับเป็นเลเวล0ปืนทองเลเวล0อุปกรณ์สีทองเลเวล0นะครับ ไปเป็นเลเวล1นะครับใช้พิมพ์เขียว5อัน1ไป2ใช้อีก10อัน2ไป3ใช้15อัน3ไป4ใช้20อัน นะครับแล้วก็จาก4ไป5หรือปืนแดงเนี่ยใช้พิมพ์แดงอีก10อัน นะครับโดยสรุปเลยนะครับการอัพอุปกรณ์ไปเป็น สีแดงนะครับจะต้องใช้พิมพ์แดงทั้งหมด10อันแล้วก็พิมพ์เขียวอีกที่50อันเพื่อนๆสรุปเลยพิมพ์เขียวมีความสำคัญอย่างมหาศาลนะครับในการอัพเนี่ยเพื่อนๆแล้วก็พิมพ์แดงก็ ราคาสูงมากเช่นกันดังนั้นพิมพ์เขียววิธีการที่จะเอาให้ได้ดีที่สุดขุดเพื่อนๆมาตอนไหน ไม่ทันแล้วนะครับโอเคดังนั้นพิมพ์เขียวที่ มีโอกาสได้ง่ายที่สุดนะครับคือเจ้านี่เลย มอเกียรติยศนะเพื่อนๆควรจะเอาพิมพ์เขียวให้ได้เยอะที่สุดนะครับเนี่ยเพื่อนๆผมก็มีแต้มเท่าไหร่ผมก็จะไปลงเจ้าพิมพ์เขียวเนี่ยแหละเพราะว่าอย่าลืมนะ1อุปกรณ์ในการอัพใช้ทั้งหมด50อันเลยนะเพื่อนๆมันเยอะมากเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆนะครับไม่มากก็น้อยสำหรับวันนี้ก็ขอให้เล่นเกมให้สนุกนะครับขอบคุณนะครับ